Challenge ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ มันก็เลยไม่มีนั่นเอง โอเค อันนี้เขาบอกว่าศัตรูจะหายตัวด้วยการ regeneration เดี๋ยว <laughs> ศัตรูคุณ จะหายตัวแล้วก็มีเลือดของตัวเองนะครับผม โอเค ก็แค่นั้นเนี่ย ศัตรูใช้หมัดนะครับ ฟังจากเสียงเอา ศัตรูอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้ดูจากหน้าจอนะครับ ศัตรูอยู่ไกลมากครับ แต่แทงโดนแน่นอน ศัตรูอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ตบมัน ศัตรูอยู่กำลังใกล้เข้ามาคือ ศัตรูอยู่ใกล้ แทงศัตรูหลบไปเดี๋ยวตรงกิ่งต้นไม้สิ มีสองเราให้เล่นด้วย ศัตรูอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย โดนเล่นอีกผม อยู่ไหน มานี่ไอ้ศัตรูลืมไปศัตรูพีเลเจนเลือดด้วยนี่เนี่ย เดี๋ยว แอนิเมชันมันดูแปลกๆไงไม่รู้ น่าจะโอเค